กลางทะเลทรายกว้างใหญ่ของตะวันออกกลาง มีชายคนหนึ่งยืนมองเส้นขอบฟ้าที่ถูกย้อมด้วยแสงอาทิตย์ยามเย็น เขาคือ อับดุลเลาะห์อัลฟารี มหาเศรษฐีผู้เป็นเจ้าของธุรกิจน้ำมัน และอสังหาริมทรัพย์มหาศาล ชื่อของเขาคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความมั่งคั่ง แต่ในดวงตาคู่นั้นกลับแฝงไว้ด้วยความเศร้าที่แม้ทองคำก็ไม่อาจกลบได้ อับดุลเลาะห์มีลูกสาวเพียงคนเดียว ไลล่า เด็กหญิงวัย สิบสอง ผู้มีรอยยิ้มสดใสราวแสงอาทิตย์ในบ้านของเขา ทว่าโชคชะตากลับโหดร้ายเกินไป วันหนึ่ง เธอล้มป่วยด้วยโรคประหลาดที่แพทย์ทั่วโลกไม่สามารถระบุสาเหตุได้ ร่างกายอ่อนแรงลงทีละน้อย จนวันหนึ่ง เธอไม่อาจลุกจากเตียงได้อีก ในห้องหรูหราที่เต็มไปด้วยกลิ่นยาและเสียงเครื่องตรวจชีพจร อับดุลเลาะห์นั่งเฝ้าลูกสาวอย่างไม่ยอมละสายตา เขามองมือเล็กๆของเธอที่เย็นเฉียบ แล้วคิดในใจว่า ข้าเคยซื้อทุกสิ่งในโลกใบนี้ได้ แต่ทำไมข้าถึงซื้อสุขภาพให้ลูกไม่ได้เลย
เขาเริ่มออกเดินทางไปยังโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลก ทั้งในลอนดอน ปารีส โตเกียว และนิวยอร์ก ทุกครั้งที่เครื่องบินส่วนตัวลงจอด เขาจะก้าวลงพร้อมความหวัง แต่กลับกลับขึ้นเครื่อง พร้อมความสิ้นหวังที่หนักกว่าเดิม เราได้ทำดีที่สุดแล้วครับ ท่านอัลฟารี โรคนี้ไม่สามารถรักษาได้ คำตอบซ้ำเดิมจากหมอคนแล้วคนเล่า เหมือนค้อนหนักที่ทุบลงกลางหัวใจพ่อคนหนึ่ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก คืนหนึ่ง เขานั่งอยู่คนเดียวในห้องพักโรงแรมหรูริมแม่น้ำเทมส์ เสียงฝนโปรยเบาๆ กลบเสียงสะอื้นที่เขาพยายามกลั้นไว้ไม่ให้ใครได้ยิน เขาหยิบรูปของไลล่าขึ้นมาดู มือสั่นเทา ดวงตาแดงก่ำ พ่อจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าต้องไปไกลแค่ไหนก็ตาม เวลาผ่านไปหลายเดือน จนแทบไม่มีประเทศไหนที่เขายังได้ไปเยือน แต่อาการของไลล่าก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีวี่แววว่าจะดีขึ้น ความสิ้นหวังเริ่มกัดกินหัวใจของเขาทีละน้อย เหมือนเปลวไฟที่ค่อยๆ มอดดับลงในพายุทราย จนกระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างการสนทนากับนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นในดูไบ อับดุลลอฮ์ได้ยินชื่อประเทศหนึ่งที่เขาไม่คุ้นเคยนัก ประเทศไทย ชายชาวญี่ปุ่นเล่าอย่างอ่อนโยนว่า
ผมเคยมีญาติคนหนึ่งป่วยหนักมาก จนหมอที่โตเกียวบอกให้ทำใจ แต่เธอไปประเทศไทย แล้วตอนนี้เธอยังมีชีวิตอยู่ครับ อับดุลเลาะห์เงยหน้าขึ้น ดวงตาที่มืดหม่นมานาน ส่องประกายขึ้นเพียงเล็กน้อย เขาไม่แน่ใจว่ามันคือความหวังหรือเพียงภาพลวงตาของคนใกล้หมดแรง แต่หัวใจของพ่อคนหนึ่งไม่เคยยอมแพ้ คืนนั้นเขาเปิดแผนที่บนโต๊ะทำงาน มองไปยังประเทศเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ชื่อว่าประเทศไทย ดินแดนนี้จะเป็นจุดหมายต่อไปของข้า อับดุลลาห์ปิดแผนที่ลง สูดลมหายใจลึก รู้สึกได้ถึงแรงบางอย่างที่ค่อยๆ ผลักดันให้เขาก้าวต่อ เขาไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริงหรือไม่ แต่ในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาจะออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อคนที่เขารักที่สุดในชีวิต และในเช้าวันนั้นเอง เขาได้ยินคำว่า ประเทศไทยเป็นครั้งแรกในชีวิต เสียงเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแล่นผ่านท้องฟ้าเหนืออ่าวไทย ยามแสงแดดยามเช้าส่องกระทบปีกโลหะจนแวววาว ชายชราในชุดสูทสีเข้ม มองออกไปนอกหน้าต่างอย่างเงียบงัน เขาคืออับดุลลอฮ์อัลฟารี มหาเศรษฐีผู้เคยไม่เชื่อในสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ แต่ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปยังประเทศที่เขาไม่เคยคิดจะมาเยือนมาก่อน ประเทศไทย เมื่อเครื่องบินแตะพื้นสนามบินสุวรรณภูมิ เสียงประกาศต้อนรับดังขึ้นเป็นภาษาไทย เสียงนั้นอบอุ่นอย่างประหลาด เขาไม่เข้าใจคำพูด แต่กลับรู้สึกเหมือนมันกำลังพูดกับหัวใจของเขา คนขับรถชาวไทยยิ้มทักทายอย่างสุภาพ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เมืองไทย คำพูดเรียบง่ายที่มีพลังมากกว่าคำทักทายใด ๆ ที่เขาเคยได้ยินมาในชีวิต อับดุลลอฮ์มองออกไปนอกหน้าต่างรถ เมืองที่เขาคาดว่าจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย กลับมีภาพชีวิตที่เรียบง่าย แม่ค้าขายผลไม้ริมทาง เด็กนักเรียนถือร่มเดินผ่านฝนบางเบา พระสงฆ์เดินบิณฑบาตในยามเช้า เสียงรถ เสียงหัวเราะ เสียงนกร้อง ปนกันจนกลายเป็นบทเพลงของชีวิต
เขาอดยิ้มบางๆไม่ได้ แม้หัวใจยังหนักอึ้งด้วยความกังวลเรื่องลูกสาว แต่ในบรรยากาศแปลกตานี้ กลับมีบางสิ่งที่ทำให้เขารู้สึก สงบ วันต่อมาเขาเดินทางไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ที่มีชื่อเสียงเรื่องการดูแลด้วยหัวใจมากกว่าความหรูหรา ที่นั่นเขาได้พบ หมอเม แพทย์หญิงร่างเล็กในชุดกาวขาว ใบหน้ามีรอยยิ้มอ่อนโยนที่ทำให้ห้องทั้งห้อง สว่างขึ้นทันที ดิฉันขอดูประวัติของคุณไลลาได้ไหมคะ น้ำเสียงของเธอเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความจริงใจ อับดุลลอฮ์ส่งเอกสารกองโตให้เธอ เขาเตรียมพร้อมจะได้ยินคำตอบแบบเดิม รักษาไม่ได้ เหมือนที่เคยได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วน แต่หมอเมย์ไม่ได้พูดเช่นนั้น เธอเพียงเงยหน้าขึ้นจากแฟ้ม แล้วพูดช้าๆว่า เราอาจยังไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงป่วย แต่เราจะพยายามด้วยกันนะคะ ประโยคนั้นเรียบง่ายเหมือนลมหายใจ แต่สำหรับอับดุลลอฮ์มันคือคำพูดที่เขาเฝ้ารอมานานนับปี หลังการตรวจวินิจฉัย หมอเมย์เสนอแนวทางการรักษาที่แตกต่างออกไป เธอพูดถึงการใช้สมุนไพรไทย รวมกับการบำบัดด้วยดนตรี และพลังจิตบำบัด เพื่อให้หัวใจของเด็กหญิงกลับมามีแรงก่อนที่ร่างกายจะฟื้นตาม
บางครั้งร่างกายจะตอบสนองเมื่อหัวใจเริ่มเชื่อว่ามันยังมีวันพรุ่งนี้อยู่จริงค่ะ คำพูดนั้นทำให้อับดุลลอฮ์เงียบไปนาน เขาไม่เข้าใจวิธีการทางการแพทย์ของที่นี่มากนัก แต่สิ่งที่เขาเห็นในแววตาหมอเมย์คือ ความเชื่อ ความเชื่อในชีวิตและในความเป็นมนุษย์ หลายวันต่อมา ไกลล่า ลูกสาวของเขาเริ่มเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเล็กๆ แห่งนั้น หมอพาเธอออกไปนั่งในสวน ฟังเสียงนก ดูดอกลีลาวดีที่ปลิวตามสายลม เด็กหญิงที่เคยไม่ยอมลืมตา เริ่มยิ้มจางๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน อับดุลลอฮ์ยืนมองจากระยะไกล น้ำตาเริ่มคลอเบ้า เขาไม่รู้ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์หรือเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่ชัดคือ ดินแดนแห่งนี้อบอุ่นกว่าที่ใดในโลก คืนนั้นเขาออกมายืนริมระเบียงของโรงแรม มองเห็นแสงไฟจากวัดที่อยู่ไกลๆ และได้ยินเสียงระฆังดังก้องในความเงียบ เขาหลับตา สูดลมหายใจลึก แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ขอบคุณ ประเทศไทย เขาไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ครั้งแรกในรอบหลายปี เขาเริ่มรู้สึกว่า ความหวังอาจกลับมาอีกครั้ง
เช้าวันใหม่ในกรุงเทพ แสงแดดอ่อนๆ สาดผ่านกระจกห้องพักผู้ป่วย เสียงนกร้องแผ่วเบาจากสวนด้านนอก ดังแทรกเข้ามาในห้องที่เงียบสงบ ไหลล่านอนอยู่บนเตียงสีขาว ดวงตาที่เคยหลับพริ้มมานาน ค่อยๆเปิดขึ้นทีละน้อย หมอเมย์เดินเข้ามาในห้อง ยิ้มอ่อนๆ และพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล สวัสดีจ้ะไลล่า วันนี้เราออกไปนั่งดูดอกไม้กันดีไหม เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เธอตอบสนองโดยไม่ต้องมีใครบังคับ หรือช่วยพยุง อับดุลเลาะห์ที่ยืนมองอยู่ตรงประตูเงียบๆ รู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองจะเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา สวนเล็กๆของโรงพยาบาลเต็มไปด้วยต้นลีลาวดีสีขาว และกลิ่นหอมของดอกมะลิที่ปลิวตามลม หมอเมย์ให้ไลล่านั่งบนเก้าอี้ไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วเปิดเครื่องเล่นเพลงเบาๆ เสียงดนตรีไทยขับกล่อมผสมกับเสียงนกและเสียงลมที่พัดผ่านทำให้บรรยากาศสงบเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง
เพลงนี้ชื่อว่าสายลมแห่งความหวังจ้ะ หมอเมย์พูดพร้อมรอยยิ้ม เวลาฟังให้ลองหลับตา แล้วนึกถึงสิ่งที่เราอยากทำอีกครั้งในชีวิต เด็กหญิงหลับตาลงช้าๆ น้ำตาหยดเล็กๆ ไหลจากหางตา อับดุลเลาะห์มองภาพนั้นด้วยหัวใจที่สั่นไหว เขาไม่เคยเชื่อว่าความอบอุ่นจากเสียงเพลง หรือกลิ่นดอกไม้จะมีอิทธิพลต่อร่างกายได้จริง แต่สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้ามันกำลังเปลี่ยนความเชื่อทั้งหมดของเขา หลายวันผ่านไป การรักษาแบบไทยที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ เริ่มส่งผลให้ร่างกายของไลลาตอบสนองดีขึ้น เธอเริ่มขยับมือได้ เริ่มหัวเราะกับพยาบาล และเริ่มเรียกพ่อด้วยเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน คืนนั้น อับดุลเลาะห์กลับไปที่โรงแรม เขาเปิดหน้าต่างออก มองเห็นแสงเทียนจากวัดไกลๆ ที่สะท้อนบนผิวน้ำในคลองเล็กๆ เสียงสวดมนต์ดังแผ่วๆ คล้ายบทเพลงแห่งความสงบ เขาพนมมืออย่างไม่รู้ตัว ราวกับจิตใจต้องการขอบคุณสิ่งที่มองไม่เห็น ในวันหนึ่ง หมอเมย์เข้ามาพร้อมรอยยิ้ม คุณอับดุลลอฮ์คะ ดิฉันมีเรื่องดีจะบอก เขามองเธอด้วยสายตาที่มีทั้งความกลัวและความหวัง อาการของไลลาดีขึ้นมากค่ะ ตอนนี้เธอเริ่มฟื้นฟูระบบประสาทได้เองแล้ว เราจะให้เธอฝึกเดินภายในสองสัปดาห์นี้ อับดุลเลาะห์นิ่งไป น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว เขาเอามือกุมอกแน่นก่อนจะพูดเสียงสั่น ผม ผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี หมอเมย์เพียงยิ้ม อย่าขอบคุณฉันเลยค่ะ ขอบคุณตัวเธอที่ไม่ยอมแพ้ดีกว่า หลังจากนั้นการฟื้นฟูของไลลาเป็นไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เธอเริ่มเดินได้ด้วยตัวเองภายในเวลาเพียงสามเดือน เด็กหญิงที่ครั้งหนึ่งเคยนอนนิ่งบนเตียงโรงพยาบาลในต่างประเทศ ตอนนี้กลับวิ่งเล่นในสวนไทยได้อีกครั้ง ในวันที่เธอก้าวเดินได้ครบ สิบเก้า อับดุลเลาะห์ยืนมองลูกสาวพร้อมรอยยิ้มกว้าง น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้ม เขาหันไปมองหมอเมย์แล้วพูดเสียงแผ่ว
นี่แหละ ปาฏิหาริย์ หมอเมย์ตอบด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอค่ะ ถ้าเรามีศรัทธา วันนั้นทั้งสองยืนอยู่ใต้ต้นลีลาวดี กลีบดอกสีขาวปลิวลงมาเหมือนหิมะตกในแสงอาทิตย์ยามเย็น เสียงหัวเราะของไลล่าดังคล้ายเสียงดนตรีแห่งชีวิต เสียงที่อับดุลเลาะห์คิดว่าจะไม่มีวันได้ยินอีก เขาหลับตา สูดลมหายใจลึก แล้วพูดเบาๆกับสายลม ขอบคุณ พระเจ้า ขอบคุณ ประเทศไทย แสงอาทิตย์ยามเช้าทาบทอผ่านใบไม้สีเขียวอ่อนของต้นลีลาวดี กลีบดอกสีขาวปลิวตามสายลมช้าๆ บริเวณสวนเล็กๆข้างโรงพยาบาลแห่งนั้นยังคงเหมือนเดิม มีเพียงรอยเท้าของเด็กหญิงคนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นบนทางเดินหินสีเทา พ่อดูสิ หนูเดินได้แล้ว เสียงใสๆของไลล่าดังขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มกว้าง อับดุลเลาะห์ที่ยืนอยู่ไม่ไกล รีบเข้าไปโอบลูกสาวแน่น น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้ม โดยไม่สนใจว่าใครจะมอง หมอเมย์ที่ยืนดูอยู่เงียบๆ แอบยิ้มในใจ ภาพนั้นเหมือนบทสรุปของการต่อสู้ที่ยาวนานที่สุดในชีวิตแพทย์คนหนึ่ง การรักษาที่ไม่ได้อาศัยเพียงยา แต่ต้องใช้หัวใจ
หลายวันต่อมา อับดุลเลาะห์ขออนุญาตหมอเมย์พาไลล่าออกไปเที่ยวข้างนอก เขาพาเธอไปเดินเล่นที่ตลาดน้ำ ไปไหว้พระที่วัดในกรุงเทพ และนั่งกินข้าวริมถนนกับชาวบ้านอย่างเรียบง่าย เด็กหญิงหัวเราะกับรสชาติของข้าวเหนียวมะม่วง ส่วนอับดุลเลาะห์เองก็หัวเราะไปกับเธอ ราวกับได้ย้อนกลับไปเป็นพ่อคนธรรมดาอีกครั้ง
คืนหนึ่ง เขาเชิญหมอเมย์และทีมแพทย์มาทานอาหารค่ำที่โรงแรมเล็กๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศอบอุ่นเต็มไปด้วยแสงเทียนและกลิ่นดอกมะลิ เขาลุกขึ้นพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมแต่แฝงความอ่อนโยน ผมใช้ชีวิตมาทั้งหมดเพื่อสะสมสิ่งที่ผมคิดว่ามีค่า แต่ในวันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลกคือหัวใจของมนุษย์ เขาหันไปมองหมอเมย์แล้วพูดต่อ ผมอยากตอบแทนแผ่นดินนี้ที่ช่วยชีวิตลูกสาวของผม ผมจะสร้างโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศไทย โรงพยาบาลสำหรับเด็กๆ ที่ไม่มีโอกาสเหมือนลูกผม ให้พวกเขาได้รับการรักษาโดยไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียว คำพูดของเขาทำให้ทุกคนในห้องเงียบงัน ก่อนเสียงปรบมือจะดังขึ้นเบาๆ แล้วค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ หมอเมย์ยกมือขึ้นพนมแล้วกล่าวเบาๆ ขอบคุณค่ะ จากหัวใจของคนไทยทุกคน
หลายเดือนผ่านไป บนผืนดินจังหวัดเล็กๆ ทางเหนือของประเทศไทย ได้มีการก่อสร้างโรงพยาบาลไลล่า อาคารสีขาวเรียบง่ายท่ามกลางทุ่งนาและภูเขา ภายในมีเสียงหัวเราะของเด็กๆ ดังก้องแทนเสียงร้องไห้ อับดุลเลาะห์กลับมาในวันเปิดโรงพยาบาลพร้อมลูกสาวที่ตอนนี้วิ่งเล่นได้เหมือนเด็กทั่วไป เขายืนมองแสงแดดที่ส่องกระทบป้ายชื่อโรงพยาบาล แล้วพูดกับหมอเมย์เบาๆ ผมไม่ได้สร้างที่นี่เพื่อระลึกถึงความป่วยไข้ แต่เพื่อระลึกถึงความหวังที่ผมได้รับจากคนไทย หมอเมย์ยิ้มพลางตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เพราะความหวังคือยาที่ดีที่สุดในโลกค่ะ ในค่ำคืนนั้น เสียงระฆังจากวัดใกล้ๆ ดังขึ้นอีกครั้ง ลมอ่อนพัดผ่านต้นลีลาวดี กลีบดอกปลิวลงบนพื้นดินเหมือนพรานจากสวรรค์ อับดุลเลาะห์หลับตา สูดลมหายใจลึก แล้วเอ่ยถ้อยคำสุดท้ายอย่างแผ่วเบา ผมพบปาฏิหาริย์ไม่ใช่ในเทคโนโลยี แต่ในหัวใจของคนไทย เสียงของเขาค่อยๆ กลืนไปกับสายลม แสงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า เหมือนจะยิ้มกับมนุษย์คนหนึ่ง ที่เพิ่งค้นพบความหมายที่แท้จริงของคำว่า ชีวิต